งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี
ตำหนัก
สี่ครับ
นะครับตำหนัก
อื
ฮะ
สี่
มปูปล่อยต่องวด
เอาให้มันตายเลยครับสี่เนี่ย
เออ
อืม
ครับ
ตองวด
ฟังสั่นมาสิเนาะ
ฟันธงโปะๆเลย
ครับเอาให้มันตายเลยเลขสี่
จะได้ตัวใด มาติดตามกันนะครับ
นะครับ
นึกกดไลค์กดแชร์
เฉพาะในอ่างมังกรเนาะ
ให้กดติดตาม เด้อพี่น้องนะครับผม
ครับ
สิ่งที่พี่น้องได้ติดตามมาวันนี้หลาย ๆ ช่อง หากแม้นผิดพลาดประการใด ต้องขอขมาด้วยเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน เก็บเงินไว้ให้ลูกหลานไปโรงเรียนน้ำแน่
อืม ครับ
เก็บเงินไว้ให้อ่าลูกใส่ซอย ยามหวยไม่ถูกมาแล้ว ไม่มีใครที่จะช่วยได้
อืม
หากแม้นปู่เทพรู้แล้วว่าหวยมันจะออกตัวนี้ ขายหน้าซื้อเลยนะครับขายหน้าซื้อเลย
ครับ
หากแม้ว่ามันบ่ออก เสียเงินไซให้เขาพี่น้องนะครับ ฟังเพื่อเป็นกระแสเด้อฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฉะนั้น YouTube ทุกช่องที่มาติดตามหวย สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ซื้ออีหยังก็ได้ ขอให้มีสีครับ
โอ้มีสี่นะครับคุณผู้ชม
ที่ชอบจริงๆเลยนะครับ ที่ชอบจริงๆเลยก็คือ 41
สี่หนึ่ง
ครับ 43 ครับ
สี่สาม
สี่สาม
สี่หนึ่งสี่สามนะครับ
ครับ ถ้าเป็น 3 ตัวก็จะเป็น 3 4 1 ครับ
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
ครับ แข็งแข็งๆเลยครับ เม็ดเดียว
ครับ
สามสี่หนึ่งเม็ดเดียว
เม็ดเดียวเดี๋ยวขอตัดสามหนึ่งด้วย
ครับ ขอตัดสามหนึ่งด้วย
นะคะ
เพราะว่ามั่นใจมากงวดก่อนงูมันขึ้นจริง ๆ เด้
ครับ
แต่คราวนี้ฝันถึงว่ามีงูสีทองเกี้ยวอ่างพญานาค ผมก็เลยนอนดูทั้งวันว่ามันจะออกตัวไหนเนาะก็เลยประเมินแล้วครับ ประเมินแล้วก็เลยได้เลขสามเลขสี่เลขหนึ่งมา
ครับ
ส่วนสองแปดกับแปดสามยังครับว่ามันจะจะเป็นจริงไหม พี่น้องอย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะครับ เอาแค่สามสี่หนึ่งไปก่อนนะครับ ฟันธงสี่แอบสามเด้อ
จอบมากบ่สาม
ครับ แอบแอบไว้สาม
แอบแอบมา
แอบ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 เอาเอาตัวนี้น้อยสามนะ
ครับ ครับ
แต่สี่หนึ่งฟาดเลย
ครับ
เมื่อกี้ปู่บอกว่า ปีมังกรหกมาเก้ามา ผมไม่คิดว่ามันจะออกข้างล่าง
อืม
หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าปู่ฟาดหกหกเลยหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าแล้วก็เก้าเก้าไม่ได้แก้ตัวนะนะครับ
ครับ
แต่ให้วิ่งหกไม่คิดว่ามันจะออกหกสามก็ฝันเห็นเด็กนะครับ
อืม
มาลำยกมือขึ้นอย่างนี้ มันสามศูนย์อยู่แล้วเนาะ
ครับ
จ้ะ
แล้วก็ชี้แล้วก็ชี้อย่างนี้ ใครจะรู้ว่าเป็นเลขหนึ่งแท้ๆเป็นเลขหกครับ
ครับ
เนี่ยกลมๆอย่างเงี้ย พอมาดูในอ่างน้ำมนต์เจ๊ตู่พารวยบอกว่าโอ้นี่ศูนย์เก้านี่ศูนย์หกนี่หกศูนย์สามไอ้ผมก็ยิ้มยิ้มอยู่ ใช่ไหม
ครับ ครับ
อยู่ที่สภาวะบุญ ใครดูช่องมนตการพารวยมั่ง
อยู่ในไลฟ์สด
มันกับขุมทรัพย์เนาะ
ผมมาคนเดียวปู
ครับ
ช่องอะไรอีกเนอนี่
ครับ
อินดี้ชาแนลค่ะ
อินดี้ชาแนลนะครับ
ผมมา
เสียงปรบมือเกรียวกราวเลยครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ หากแม้นรายชื่อผิดพลาด ก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ครับ
ขอ
งวดที่ผ่านมาปู่ให้หกเนาะค่ะ
ขอขอนะครับเด้อ
หกให้วิ่งหกแขนๆเลยครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอ
มีไม่กี่คนเนาะมีไม่กี่ช่อง
แต่ว่า ส่วนมากจะลงไลฟ์สดกันหมดแล้ว
ครับ ฉะนั้นวันนี้ยังไงขอให้พี่น้อง FC ทุกท่าน มามาที่สถานปฏิบัติธรรมทิพย์สถานปู่เทพ ขอให้มีโชคในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ครับ ตัวนี้ปิดไว้ก่อนครับ
เอาขึ้นปิดไปค่ะปู
ยังว่าท่านได้เปิดตัวนั้น
อ๋อ
เอาตัวนี้ก่อน
ถึกใจเธอสิเนาะ
เอ
ใช่อ่ะ
ว่าแต่มันสี่หนึ่งสามปูเอ้ย
า สี
เอาก็กลับอยู่ในนั่นตัว
่
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ๆเขาหน่อยนะครับ
อืม
ครับ
ครับโอ้ยเต็มเต็มนะครับ
ลืมเด้อ
ปูเบอร์โทรค่ะ
สามสี่หนึ่งสี่หนึ่ง
เบอร์โทรปู่เทพนะครับ
สี่เก้า
สักครู่ครับ
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งสี่สามสามหนึ่ง
แอบสาม
เอฟสามนะครับ
สามหนึ่ง
ลี่สามนะครับ ยันมันมา
สี่สาม
ลี่สาม
หืม
ลี่ไว้สาม
ไม่
สาม
เดอ FC นะครับ
หลีไว้ก่อน
เบอร์โทรปูเทพกว่านี้เลยครับ
ครับ ฟันธงเม็ดเดียวเลยซีแลนด์เนี่ยไงายเงือบเลย
ครับ
สี่ฟันธงตัวเดียวสี่ตัวเดียว
ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับนี่
สี่
สี่แลนไง
บ่อ้อมแล้ว
หนึ่งสามสี่หนึ่ง
เงือบไงเงือบสี่
ครับ
นะครับ
นะครับคุณผู้ชมอ้าว
เอ้ยอันนั้นปิดไว้
ใช่
อ่ะ
เห็นแวบๆแล้ว เห็นแวบๆแล้ว
เห็นแล้ว
เป็นแบบแบบ
ตัวโค้งสุดท้ายเห็นแล้ว
เห็น
ปิดไม่ทันแต่ปลูก
ปิดไว้ก่อน
เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์
ฟาดซี่ให้งานกับติปู
สี่ตัวเดียว
แม่นมามานี่ใช่แล้ว
ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับ
ฟาดซีให้หงายเงือบเลยงวันนี้
ฟาด
เออ
ไผซื้อซีสามใดซีหนึ่งสามใดเอามาแบ่งปูเทพน้ำเด้อปูเทพอยากได้แล้ว
สี่ให้ง่ายเงิบ
ครับ
เพราะว่าเลขหลังจากนี้ศรีสะเกษถือหลายแห้ง
ครับ
มาที่ศรีสะเกษประมาณทั้งเจ็ดแปดเก้างวดซ้อนนู้นแหละครับ
ครับ
หวยจะมาทางศรีสะเกษหาแม่นพี่น้องที่ดูต่างแดน มาซื้อเลยครับทางศรีสะเกษเนี่ย มันจะมาทางศรีสะเกษฟันธงได้เลย
ผมตั้งใจมาแล้วครับผมจะมาตามหารางวัลที่หนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกษ
ครับเอาเลยเพราะว่า
จังหวัดที่หนึ่งอยู่
เออ
ครับ
ศรีเกษ
อยู่ศรีสะเกษ
เพราะว่า
โอ
ศรีสะเกษ
อยู่ศรีสะเกษตลอ้
ล้วนๆเลยครับ
ล้วนๆ
ครับ
ดรางวัลที่หนึ่งอะ
อยู่ศรีสะเกษล้วนๆเลย
พี่น้องทางอุดรก็มาตามหาแล้ว
จนถึงเจ็ดแปดเก้างวดนะครับ
อ่า
ไม่เชื่อคอยดูข่าวเด้อ
ครับ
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 นะครับ ว่าศรีสะเกษจะถูกกันเยอะไหม
ก็จะเป็นไอ้พองๆอย่างแหละครับ
ถล่มทลายเลย
ผม
ครับ
งวดนี้
เมียนบ่อายพ้องพ้อง
ก่อนนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้
มีสี่ครับ
แลนอีหยังก็ครับปูว่า
แลนสี่
แนนซี
แลนซี่
แอบสาม
แลนซีแอบสาม
เลนซี
แลนซี่แอบ
แลนซี
เอ
ฟัง
แอบ
ฟสาม
ดีๆนะคะ แอบสามแอบแอบ
เลนซีเอฟสามนะครับ
ครับ
ฟาดเดียวปู
ครับฟาดเลย
ฟาดเลย
ตัวแอบ
ครับ
ง่ายเงือบ
บอซีกับบอซีบนกับลางกับสามกับกับสามลาง
ครับ
คิดว่านะ เดี๋ยวให้ให้ปู่มั่นใจอีกครั้งหนึ่งก่อน
ค่ะ
แอบแอบ
เอาเก่า
เสียหนาโอ้ย
พยานมาแล้วนี่
พญานาคมากินเก้าด้วย
เสียหนาแอดมินดีเด่นเลยน้องเด้อเลขงวดนี้เด้อ
อ่ะพี่น้องอ่ะ
มาจากการของเราทีนี้
อืม
ถ้าหมูเจ้าอยากได้เงินล้านเงินแสนให้ซื้อเอา
อืม จ้ะ
ครับ
ครับ
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
อันนี้คือเลขเพิ่นมาซื้อ
เก้าสี่หนึ่งเก้าสามหนึ่ง
แต่ว่าเลขตัวนี้เจตูเห็นนี่ก็คือเป็นหนึ่งเจ็ดสี่อันนี้คือเลขสามตัวแต่ว่าบ่เห็นบ่เห็นสองตัว
เอาตั้งไว้นะครับ เอาตั้งนั่นได้ครับนั่นนะเออ
กับตัดเอาอยู่ใน
อืม
เอาขอเจ
สามตัวนะ
ตัดเอาเด้อ FC มานี่นะครับ อ่านี่เด้อเลข
ตัดเอา
ตัดเอา
เขียน
ที่โจ
นะครับ
วันที่ให้หน่อยค่ะเจ๊ตัว
เจตัวเห็น เดี๋ยวเพิ่นว่า
เอา
เลขอยู่
ข่อยสั้นสั้น
เลขอยู่
สั้น
สันยังไม่หายเลยบ่
องค์
ข่อยสั้น
อ่ะ
พันปี
สั้นไปเบิดเลยขนลุกเลยบ่
นะครับ
คือ
ว่า
สั้นจากไหนเจ๊อะ
เลข
กันสูนแห้งปวด
โอ่งมังกรป่ะ อ่างมังกร
องค์ องค์มังกรพันปี
องค์กรพันปีอะ
เก้าสี่หนึ่ง เก้าสามหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่
มันมันมัน
ครับ
นะครับที่เพิ่นเห็นอยู่ในองค์
มันเป็นมันเป็นแต่แต่ที่แน่ๆเลขบ่หลายตัวเด้พี่น้องสังเกตเด้อ
ครับ
ซีมันจะมีอยู่สู่สู่สู่อันซีกับ
ครับ
ปีนะครับ
ของมังกร
เรียกมังกรนะ
อ่างมังกรพันปีนะ
พันปี
ครับนี่ที่ปู่เล่า
ครับคุณผู้ชม
เก่า
ที่ทิพ
ให้ฟัง
ใส่
สถาน
อืม
ปู่เทพห้วยทับทัน
ประมาณนี้เนาะ
อืม
งวดที่ผ่านมาหกสามหกศูนย์สามเก้าศูนย์เนาะ
ครับ
วงกลมตัวนี้ให้พระเจ้านะ
ตัวใดค่ะ
หึ
อะไรครับ
อยากวงกลมอ่ะอยากวงกลมมาวงวงเลยครับ
วงกลมตัวไหนอยากวงกลมอีกนะอ่ะ อยากวงกลมอีกอ่ะโอน
วงเลยครับ
เน้นนะครับ ที่เน้นดูที่เน้นนะวงกลม
แต่
เก้าสามหนึ่ง
อย่าลืมนะคะ
วงกลมที่เก้าสามหนึ่ง
ปู่เทพให้สี่งวดที่ผ่านมาปู่เทพให้หก
อืม
ครับ งวดนี้ปูปูให้
ก็
บ่แน่เด้เพิ่นว่า
ซีเนาะ ครับ
อย่าเอาเอาเก่าใส่ในเด้อสูอาจจะเป็น
อาจจะเป็นเก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
อ่าเก้าสี่หนึ่งเอาเก้าใส่ในเด้อระหว่าง
ครับ
หรือว่าหนึ่งเจ็ดสี่เพราะว่ามันติดสี่เนาะ
อืม
เลขติดสี่
กับพิจารณาเบิงอาจจะมาทั้งบนและล่างเหมือนงวดที่ผ่านมา
ครับ อัด
บ่แน่หกเก้าอาจจะเหลือเลขสองตัวหกเก่าปูเทพ
อ่ะตาบากัดอันนี้คือตัวเลขที่
เป็นแนวทาง
เพราะว่าเจตูเห็นแค่สามตัวเด้อพี่น้องเด้อ
อ่างมังกรนะคะ
ใส่ของปูเทพที่เขียนไว้บางหัน.